ครับผมมื้อนี้มา พ่อบ่าวปีนะครับพ่อทีมงานอีกแล้วครับ
มุนอุ้ยปุ้ย
พ่อแม่พี่น้อง ทั้งต่างประเทศแฟนคลับต่างประเทศ ทั้งไทยทั้งในประเทศต่างประเทศครับผม
ไทยอีสานติ
ครับผม
ลาวติ
เบิ่งสูตรบ่าวเปเล่ลาบเหนียวครับผมลาบเหนียวปลา
มุนอุ้ยปุ้ยไม่หยังก็ใส่ทั่วทีบ
อืม
กินได้บ่ได้บ่เกี่ยว
สิมีหมกขี้ปลาครับผมสูตร บ่าวเปเล่เด้อครับเด้อมีผักอีตู่
ก้อยขมต้มแซ่บ
เอาเนี่ยนี่ต้นเมียบ่
พริกดิบ
เดินวิ่งเลยเฮียโดน
สูตรเพิ่นเพิ่นสิมีข้าวคั่ว ข้าวคั่วพริกคั่วครับผม
เนี่ยโจรเมียหรอบ่อยู่นี่
นี่
เดินเลยเนี่ย
ฮะ
นี่ครับลาบเหนียว
ย่างเลยเนี่ย
น้องบ่ถารถซ้ำ
อืม
ลาบเหนียว
เกี่ยวกับน้ำครับสูตรนี้ มาหยอดนะหน่อยนะน้ำ
น้ำหยังล่ะ
น้ำซื่อๆเลย
โอ้ย
จอดจ๊อกหน่อยๆเลย
กูมันแอบจ้างก็บ่ถือกูยังว่า
ตัว
เนี่ยตัว
อยากสั่นจักหน่อยนะครับเด้อ
ใส่ใบตอง
พี่น้องเด้อบัดทีนี้ มาเบิ่งสูตร
ยังคือ
โอ้ยเนี่ยครับขากล้องห่างครับ
อืมตั้งไว้มันแต่งไว้บ่เนาะ
มันห่างอีหลีครับก็เลยได้
คือบังเอิญพอดีใช่
ถ้ามันสั่นมันหยังก็
ลูกก็หอย
อย่าว่ากันเด้อครับเพราะว่าภาพ ขากล้องเริ่มห่างแล้วครับ มันแยกส่วนแล้วครับ สิมีก้อยก้อยแย้ครับผม ก้อยแย้ ได้บ่หลายครับมื้อนี้
แย่จัง
แต่ว่าพูนครับสิมี ผักหนามเหมือนเหมือนเคยครับแฮ่งงามกว่าเก่าครับ ผักพาย นี่กันบ่ครับมันสิสั่นจักหน่อย
อ่ะหล่อเขาเดี๋ยวสิบ่ล่ะ
อันบ่มี นี่ครับมีส้มตำพร้อมมีก้อย ลาบเหนียวหมกขี้ปลา
แหกันล่ะเมาอย่างนะ
แล้วบอกไหม
ครับครับครับ
ไม่หรอ
มีอยู่มีอยู่
ยัง
ครับสูตรบ่าวปีเพิ่นสิ หมกบ่นี่
มึงคิดจังไหนกันน่ะ
โอ้
เนี่ยความคิดแม่เห็นเลย
เออข้างหน้าบ่ได้หลาย
ปิ้งตัว
ข้างหน้ามาแถมหน่อย
ปิ้งลาบเนาะ
เอาปิ้งลาบบ่โอ
อืม้
ลุกไป
โอ้ยบ่สุกแล้วเนาะ
บัว นำโหลด
บ่นี่บ่นี่บ่นี่บ่
นำโลดครับ
ปรุงไว้
อืม
เอาซิมเบิ่ง
แล้วไว้ปรุง
อืม
ก่อนหอย
แค่เหนียวหมด
มันจางมันเค็ม
ลาบก้อยก้อยเสีย ใส่ละส่วนเขาเดียว
นี่เด้อครับให้ไล่หมก
หมกยังไง
ส่วนเขามีเลยบ่
นี่ผักอีตูครับผม
ไปหยังก็มีแต่สมปีแต่
เอ็น
โอ้หัวปลาบ่
หัวปลาขี้ปลาครับ
บ่แซ่บเลยว่ะ
พอเอาเจาะเอ้ยพอเฮ็ดพอได้คิด
โอ้เขาไปหาเก็บเห็ดเป็นเป็นสวรรค์สวรรค์ไหมเห็ด
สะออนเลี้ยวให้เฮ็ดช่วงนี้เฮ็ด
พวกไหนพวกไหนเดี๋ยวเขาอยู่ใต้
โคก
หลายครับ
เที่ยง
อุ้ยโคกหน้าพเอ็นโคกขี้หินนี่แม่นเบิดนี่ทั้งเห็ดละโงกทั้ง
โคกระเชียงลี่นี่บ่
แม่น
เออ
อืม
ไปแล้วมันยัง
มามามาเฮ็ดได้ซื้อมีได้ก็แกงเห็ดกินนะ
บ่
กินเห็ดดวนผมมีดอกงาม
ไปบ่หอยเฮา
ว่ายายยายด่าขายได้เงินพันกว่าบาทพัน
นับผู้เฒ่าไปเก็บ
เอาใส่น้ำปลาแล้วบ่
จ้าครับผม
ใส่แล้วเกินเค็มไปก่อน
นี่ครับ หมกลาบปลาครับผม
หมกก้อย
หมกก้อยหมกลาบ
ก้อยลาบ
อืม
นี่ละแปดที่เก่าอินวันเลยนี่
ครับ
เก็ตอินวันน่ะ
ครับมาแล้วครับ บ่าวสอกอบทีมงานมาอีกแล้วครับ บ่าวเดเดบ่าวสุรัตน์ บ่าวบักขามหวานครับผม
กูบอกขามเพี้ยน
นี่ครับ
คือมากกว่าทอดกว่า
อ๋อขามเพี้ยน
อืม
กิ่งลาบเอาหยิบมา
เอาเดี๋ยวครับกระปอมแอนแง่
ดำเลย
เป็นตัวแข็งแง่
กระปอมแอนแง่นะครับ
ตกหน้า
นี่ครับ เออทีมงานบ่าวไทยบ้านโอ้
โอ้ครับ
ได้เพื่อนมาเห็นเดี๋ยวละเด้เด้
อืมสวรรค์ดิ
หืม เดี๋ยวครับเพิ่น สิมีมีต้มหอยผมด้วยครับ
เนาะ
ต้มหอยขมต้มแซ่บก็มีอีกครับผม
เรียนย่างกดปวดไปยันหอย
เมนูใหม่
จ้า
อย่างนี้
โอ้ยเพิ่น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 ลูกสาวเพิ่นคิดคิดฮอด
เขาอ่อนฟาน ฟานบัก
หลาย
ฟานบักกันบักม่วงกับบักฮวงใส่กัน
โอ้ยบ่าวบักขามหวานครับผมเนี่ยครับ
ใส่กันบัดที่นี่เฮ็ดเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย บอก
เฮ็ดเอาแค่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะ
ใส่มาซิมมึงกันเพื่อน หวานอีหลีบ่เพื่อนซิมกันนะ
หึ หวานครับหวานครับหวาน
ขามมา เออ
อร่อย
เอากันนะคือก่อนนะ เวลากันนะใส่ฝรั่ง
อืม
โอ้ย
ง่วงเลยอยู่นี่
เอาฟักก้อยไหมครับนี่
โอ้ลุง
ฝากเลย
มาหอดก่อนวะ
ล่างนี่ก็ตำหุ้ง
บ่ เต้นเว้นหุ่น
ให้สอทักไหมล่ะ สอเมียเขาว่า
เอาเพื่อน
อิหยังก่อน
ก้อยกับปอม
ต้มสมแง่
โอ้ยหาตรงนี้ เดี๋ยวหาหอมบาดนึง
ต้มสมแง่ดิ
หอมหอมหอมพุ่นเลยพุ่นเด้ตัวข่อยซอยไปละ
หอมบุ หัวหอมบ่ไม่ไม่หัวหอมมันนั่นบ่หัวหอมมันนั่น
นี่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  เฮ้ยหอมแบบเด้
โอ้ยเฮียนมาดพุ่นเลยจังหลาย
บ่
อืม
หอมแดง
หอมแดงบ่
เออ
อืม
คือแห่งกระเทียมไข่ไก่สดๆจาก
อืม
อยู่นี่
อยู่ใน
ทะเล
ไหมนี่
มา
เอาเพื่อนฟักก็ได้เพื่อนบ้าบักขาม
บ่อยู่นี่ไหม
ฟักนะฟักนะ
หวาน ฟักเลยครับ
โซ่กันนะเฮ้ย
ทุบเลยทุบเลย
บ้าวคำหวานโซ่เหรอวะที่นี่
ทุบๆนี่ครับมันจากสั่นเด้อครับเด้อเพราะว่าขากล้องผม
ฮะ แม่นบ่
มันเป็นยังไงมันเบิดอายุไขบ่
มัน มันเบิดแล้วบ่บ่มีเงินไปซื้อแล้ว
อืม acting ครับเนาะ
โว้ยมันก็อีหลีเนาะพวกเนี้ย
acting acting
ไว้อะไรให้ขากล้องดิ
มันหลุดออกครับ มากินเนี่ย
ได้บอกซอทางไหนล่ะ
ไว้อะไรให้ขากล้อง
ไม่อะไรขากล่องครับ นี่ครับมันแยกส่วนกันแล้วครับ
เล็กซีเดนเดียว
เลยมือผมอยากสั่นหน่อยครับ
ยังเลย ผมคือสั่นวะ
เอ
สั่นสูวะ
สั่นสู้ สิหาเงินใส่แล้วไปแต่งบัดที่นี่โอ้ไปซื้อไหมครับ
เราก็ลงลง
ให้เบ้าขามหวานครับฟักกระป๋อมมื้อนี้นะครับ ปิ้งลาบปลาเดี๋ยวถ่าไฟครับต้มหอย
ครับเบิ่งทา
ต้มหอยขม
ทาเพิ่นระยำครับช่วงนี้
อืม
ระยำเลยวะ
โอ้ทายำทายำโอ้เปียดบ่มีละอันบ่เปียดโอ้
โอ้ โอ้ ยำยำ ว่ามันระยำตัดหางมาเติมกันเลยนะ
เนี่ย
อย่าเด้ แดดเดียวเด้
คืองามยากคือกัน ซื้อเพชรมาเนี่ยเพชร
บ่ซื้อเพชรมาแน่เพื่อน
เนี่ยว่าประเทศว่ารอเห็นไหมบัดนี้
อืม
ต้องพร้อม
นี่ครับเบ้าไปเลยตัดผมให้บ้าสงกรานต์เด้อ
มันบ่คุ้มเด้หกสิบบาท
แต่ก็ได้เอา
ต้องเป็นร้อยไปเด้นี่
เบ้าเปถอดอันหัวหมอกเนี่ยเพิ่นตัดเอาเองนะครับ
บ่แม่นนั่งกับเพื่อน เอาเครื่องตัดหญ้าตัดมาให้ฝนว่าสั่นให้
นะ
บ่คมเลย
นะ
บ่คือกัน
นึกว่ามันคือหัวเหลี่ยมเหลี่ยมนี่วะ
ยังก่อ บ่คือเมสซี่เด้
จ้า เออดีทีมงานครบเด้อครับเด้อทีมงานบ่าวที่บ้าน มะม่วงย่ำเหรอมะม่วง
เรียบร้อยเรียบร้อยทาจะชิมละ
บอก
อืม
เขาพร้อมแล้ววะ
ย่านเอา
อืมโอ้ได้หลายเด้อครับ
เอาไปเจกเขาได้ให้มือพี่ยัน
อืม
อย่าออกมาออกมานำเด้
เอาเอาสูบน้ำมันมาอย่างดี
มา
มีลวกผักหนามตำบักหุ่ง
ได้แล้วบอกไหม
ก้อยกระป๋อมแอนแง่ครับผม
เอออันนี้พร้อม
เนี่ยแอนเกียร์พร้อมแล้วหุ่นท่านละมาอยู่เกียร์
ลาบ ลาบปลาปิ้งเอาสูตรปิ้งครับผม
โอ้ละนอเลยอัน
ลาบปลาสูตรเบาไปเลยนะครับ
ไปยังล่ะเพื่อนไปยังล่ะ
เว้ยเฮาไปเฮาไปตึกแหอยู่หนองกันได้ได้
ใบตองมาหมกไหม เอามาไหม
นี่ครับมีอีกครับเมนูนึงครับหมกขี้ปลาครับ
โอ
หมก้หัวปลาขี้ปลาแล้วครับ ใส่ผักอีตูมีพริกดิบ
ก็พ่อปลากับว่านี่
เอาลงโคกหมด
อืม
พอแล้วมึงจะไปกิน
นี่ครับผักอีตูมันสิหอมโอ้ยสุดยอด
กินขี้ปลา
อ่อนนี่อยู่นี่ไหม
ครับ
โอ้ยมัน
ยังกับเพื่อนนี่
อยากเดียว
ละ
ในแง่นะเพื่อนในแง่ไปไล่ไปไล่แง่ไปไล่แง่
โอ้ นึกว่า
เมื่อยแอแหละ
เพื่อนเลียน
ไม่ได้ไปแล้วเพื่อนดอก
อีดีได้เพื่อน ต้องต้องขอบคุณสองตัวนี้ครับผม
อืม
ไล่ขาบซิดเลยเพื่อน
อืม
กูได้ไทยซื้อ พลาดไปคุดคุดคุดหลักกูแง่อันนั่นนั่นไปแง่ไหมมันก็เลียนออกมามันก็ไล่คุบไผ่ขาบซิด
ว่าหาตะคุกเลยเสียแง่เลย
ท่าน เออนั่นแหละ พอคุดคุดไปจังไงเขาก็แง่นะมันก็สิ ได้สองตัวเลยไล่ยองวางก็ได้การเลี้ยง
มันเอได้เห็นบ่
ขาบซิด
ใหญ่น้ำอยู่เพื่อน
แง่หลายเด้อยู่หั่น
ได้การอยู่บนนั่น
ลงมาให้ไว้กันลงมาทางใต้นี่ก็หลายเด้
ให้หอย อืม
มาเฮ้ยจัดการเลย
มื้อนี้ได้ได้แง่กันย้อนสองตัวนี้ครับผม
เดี๋ยวเอาโจ๊กยาสูบมัน
แย่ยังเลย
นี่หยัง
จัดการปรุงเลยปรุงเลย
บ่าวพุ่มก็ได้บ่าวพุ่มก็ได้
เออ มาให้มาก้อยไป
อืม ครับผม
โอ้ใส่จนนี่อย่างเดียวเด้อนี่ เพาะอย่างเดียว
หลายเมนูครับผมวง นี้ต้องขอบคุณแง่ได้สองตัวนี้ตัวเล็กๆครับผมไล่ให้ครับผมมือนี้แต่บ่ได้ทายไว้ซื้อ
ที่ว่าม่วง
เพชรแปรตายเลยมึง
อืม
นับเลย
อืม เอาเลย
นี่พริก
บ่
ครับลวกผักน้ำกับมีตำบักหุ่งโอ้หลายอย่างครับมือนี้
ใช้ครกมา
ออเดิร์ฟเลยครับวันนี้ โอ้โหนี่บักม่วงย่ำไปแล้วครับนี่ครับผักหนามนี่เราลวกครับผักกินกับผักพายผักกระจอก
มันก็ใส่หน่อยแฮะ ชมย้อนอยู่ว่ะ
แล้วแต่
มันเกี่ยวอ่ะ
ฟักใส่อีกก็ได้เพราะว่ามันมันน้อยโพด
แก้วแก้วยักษ์ด้วย อันนี้อันนี้นะ
ไอ้สู้เรียนน้ำนั่นแหละมันเบิด
โอ้โอ้โอ้จริงๆครับ จอกมันยังไง
แต่ยังก็บ่
บอกว่ามันนะ น้ำใส่ใจจริงบ่น้ำคุณได้ไหม
อ๋อ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะไปลวกผักหนามเดี๋ยวเบิ้งสูตรบาพุ่มแล้วยำใส่อีกครับ
อืม
ยำบักม่วงใส่อีกเออ เออ เหยียบเหยียบ
บ่บ่
โอ้คือสั่นครับ
หืม
นี่แหละครับขาดขากล้องไปก็สั่นไปจังซี่แหละเอาเกียร์ใส่แล้วบ่นี่
ฮะ
ญาติปวดหัว
เดี๋ยวขอเกียร์หน่อย
เกลือ
ไม่อยากน้องปวด
ปวดหัว
เพราะว่าเขา
โอ้ยนั่งกินก็มันบ่าว
เบียกเบิดมือไหม
นี่ครับ
เมษาเพิ่นไปฮอดไอ้เม็กดูเฮือนบ่ดิดู
ใส่เกียร์ได้ครับ ลวกผัก
ร้านเพิ่น คือผู้เราเบรกบักใหญ่เลย
มันน้อยโพดมันน้อยโพดเออโอเค
โอ้ยมันมีดอ้อมไป
นี่ครับเดือดแล้วครับ
มันยิงเนาะ มันบ่กินบ่กินกินกินโอ้
นี่ครับลวกผักหนาม
ย บ่เสือ
เหมือนเหมือนเคยคลิปภาคสองครับ
ไปก่อน
งามอีหลีครับมือนี่ไปไปแห้งไปพ่อแรงมันไปเอาบอนเก่าเหรอครับมือนี่ แต่บ่ได้ถ่ายครับมันบ่ได้ไม่ได้ถ่ายตอนไปเก็บ ไปตึกแห โอ้
เราบ่กินซุ่มเดียวกัน
งามคักอีหลีครับมือนี่แห้งไปพ่อแรงมันคัก
เบอร์โทรลงไปน้องใส่อยู่บ่
แห้งไปพ่อคักอีกประเทศนี้
เขาบ่ได้พักไพ่บ่
อัน
ได้ได้จะเอาลวกผักนี่ก่อน
ปลา
เนาะ
มันบักออบมันว่าช่วงมันฝนตกย่ำอันนี้ปุ๊บย่ำมือแรงย่ำไปเซเว่นเลยว่าซั่นบักออบว่าเราถามมันอยู่ด่านเมกเด้ ตัดอย่างอยู่ด่านเมก
เออ
มันว่าขึ้นไปเลยเฮ้ยไปหาเอาเลยไปแต่ว่าต้องไปเซเว่นว่าซั่นไปจับอึ้งไปอย่างนี้นะ
โอ้โอ้แมนอยู่
มันอยู่
ไปยัง
ใส่อึ่ง
เออ
ไปหาออฟก็ได้หาไส้ก็ได้
แม่นหาออบ เฮาเฮาเฮาถามมาแล้วเออเดี๋ยวเฮาชวน
อืม เออ
ได้สูตรใหม่มาแล้วแต่
ซุมบักปลาไปนะ
มา
เดี๋ยวมันเป็นอันนี้ให้นะเป็นไก่น้ำเจียวรอดดง
เออเออ
กูได้สูตรใหม่มาเด้ เงียบป่าวะ
สูตรยัง
เงียบปรากฏ
โอ้
ไปกะบ่พลาดมาสั่น
ไปครับ
ใส่อะเด้ พริกใส่จะพริกสักก่อน
โอ้ เอารสจัดครับหน่อยครับมือนี่ คุณดิอยู่ได้เห็นเอามาใส่เบิดบน
หยัง
เห็นไหมผักหอมนี่นะ
บ่ทันใส่
บ่ เอาปรุงก่อนครับ นี่ยังไงครับ
ปลาร้าจักหน่อย
สูตรบ่าวพุ่มสิมีสูตรกาฬสินธุ์นะครับเด้อสูตร บ่าวทางกาฬสินธุ์สี
เด่นดำน้ำซุ่ม
แมนก้อยกับปอมสี แอนแง่ครับผม
อืมมือแอร์แน่เลยตัวจะได้กิน
เอานี่ใส่กันนะ
คือตำให้เอ่อ ฟักมันมุนแล้วก็มาตำอีกรอบให้มันเข้าเนื้อกับ แล้วยังได้ตำเนาะครับ
นั่นเลย
ฟักฟักซื่อๆที่นี่สูตรสูตรบ่าวภูมิสูตร
นั่นเลยหลายหน่อยเนาะ จังได้หลายหน่อย
ทางทีมงานบ่าวไทบ้านสิเป็นจั่งซี้ครับ เฮ็ด ตามเฮ็ดนำก็ได้ครับเด้อ
นี่เดี๋ยวหอยหน่อยหนึง
ทาง
มาแน่โอ้มีมาแน่ นั่นแม่
อูมามิ อืม
ไอ้มันเจ้าซ่าคักเนาะ
จังแนมบ่อาบ
โอ้ยไปตึกแหครับ
อ๋อ
แต่
สงสัยน้ำอาบสามวันแล้วล่ะ
น้ำไม่อาบน้ำมาแล้ว
โดนน้ำสร้างเลยนะพี่อันแล้วก็เปียกงมตัวเองไว้เลย แล้วก็ทำแค้นๆไว้โอ้โหเป็นไงครับมันเป็นโซ่กล้ามนะครับโซ่กลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตำได้บัดนี้
คือ
ว้าส่งผมเพียนเพราะว่ามันนั่น
บ่ผมผมไปตึกแหครับมื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปซื่อๆแต่ว่า
แมนเยอะบา
ผมผมได้ถอด โซ่กลางหน่อยครับ
ยังก่อให้ดากอนบอลแตกนะโง่ขุดเนี่ยเนาะ
โลกนะ โลกกลางเลยเหรอ
จักหน่อยเย็ดอุลตร้าแมนให้ให้เพียน
มันสิมันสิสั่นจังซี่แหละครับเพื่อน
เนี่ยมันน่ะกวดเฮียนไปพ่อ
ไอ้เพราะว่าขากล้องมันห่างแล้วครับ เสร็จแล้วอ่ะเพื่อนเดี๋ยวๆๆคือเขาห่างกันเลย
อ๋อโอเคเพียน
โดโดเลย
แต่ ก็ถึงว่าขากล้องสิห่างแต่ว่าคนบ่ห่างไงเพื่อน
ซิมกันนะเฮ้ย อ่าซิมกันนะ
เอาเอาอะไรเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเพื่อน
โดโด
เอาสองสามเดเ
โดโด
เด้เด
ดครั้บผม
เด้เด้ขันกลางแล้วดิโอ้เดี๋ยวได้การแล้วครับ
ซิมมึงดู
ชิมดูก่อน
บ่โดโดว่ะ
ครับก้อยกระป๋อมแอนแง่ครับผม กับบักม่วง ครับบักม่วงกับบักม่วงม่วงใหญ่ม่วงเดี๋ยวครับแต่ม่วงหน่อยเขาบ่มี
อืมซุปเปอร์พักขึ้นหลายแท้
นี่ผักเนาะ
โอ้ยหน่วยน้อยตึงนี่เฮ้ยอยู่หน้าเฮาหน่วยซ้ำเพ
เน้นพักเป็นอาหารดอก
บ่
อืม
อืม
มึงน้อยบ้านมึงบ่ใหญ่
ตัวเอาเลย
เอาบักพร้าวบ่ได้ว่าบักม่วง
อืมบักเน่า
อูมามิแล้วครับผมผ่านผ่านโป นี่ครับส้มตำเนี่ยนะ เดี๋ยวติดตามส้มตำนะครับบัดที่นี่
แล้วเราบอกด้วยว่าบอกม่วงบอกข้าวไว้
โอ้บักนาว ผักกับบ่ต้องห่วงเลยครับผักกับ
ยัง
โอ้ยลืมลืมลวกผักโอ้สุกแล้วสุกแล้วลืม
ซุปเปอร์พัก
ได้ตีตัวอยู่บ่พี่อันคือกลับ
ลืม ตีอยู่เพื่อนเอา เอาไปเศร้าให้แม่กูลืมลวกผัก
ช่วยไปเศร้าได้ต้องเอาอ่อน
บ่
ยี่สิบเฮ้ยจังได้
อืมบ่มี มี
มาขอให้หันว่าสองพันมันสิเศร้าให้อยูน
ทัพพี นี่ครับลืมครับผม
กูก็บ่กล้าเศร้ากันสองพันก็เลย
มันโอเคแล้ว
ถ้าอื่นบ่บอกกูเศร้าเนี่ย
แนวใดล่ะ โอ้นี่ครับ
เอา
อย่างงามเลยครับมือนี่
ปลากี่มกนี่คือว่าอันมก
งามครับ เดี๋ยว
สิมกมื้ออื่นบ่มันจะได้กินบ่นี่
ได้ล่ะ ผักพายเฮาเด้
ไอ้ตองนี่ใส่เบิด สิมกได้นี่
ครับ
เดี๋ยวกินหมดก่อน
ก้อยกับปวมสุกเรียบร้อยโอ้เฮ็ดเรียบร้อย
มีอยู่ให้ใบตองจักจะหัดป่าตอง
ยังอยู่ไสเพียนอยู่ภูเก็ตบ่
แล้วละนี่แหละบ้านเฮาตัดให้นี่แหละ
หาดหาดตัดให้คนเดียว คือ
ลวกหยังอีกให้นี่
คือหาดป่ากุ้งบ่เพื่อน
ฮะ สิลวกหยังเลย
นี่เด้
เขาเอิ้นผักหยังให้นี่
ผักกั้นจองนะฮะผักพายหรือผักกันนี่ครับจะไปไปมก
อืม
เราภูมิกำลัง ข้างอยู่
อืม
อืม
ไปจ้องหยังกระดอกกระเดี่ยมันก็นักกันตัว
แล้วจองไว้ตัว
ตัว
ยังจองตัวแหละเพี้ยน
โอ้ยหกเดือนนี่ให้
คือยังจองตัวสิไปอิตาลีแหละเพี้ยน <laughs> เดี๋ยวโทษจองให้ก็ได้เพื่อนมืออื่นมือฮื้อนี่ละ คิดฮอดแห้งคิดฮอดหลายมาเพี้ยน
ขี่ลัมโบกินี่ไปดอกเฮ้ยไปขอขึ้นเรือเขาจะไปดอก
บ้า <laughs> อีลับโบกิลี่วะเพื่อน
ไปจอดรอท่าเรือนั่นล่ะขอไปน้ำนะครับเอาไฟเล็กไปน้ำครับเอามุ้งไปน้ำบ่เฮ้ย
ลับโบกิลี่ บ้า
เอาเขาไปยักสองถุงเนาะ
เออไปโดด
หมูจีสาวว่า
กินไปน้ำหุงไปน้ำพร้อม
นี่ครับ กินกับส้มตำ
จักมือละเฮ้ยมันสิฮอดฮะ
เฮ้ยคำใส่นอนหันเพื่อนไปโลด
รอ ยุ่งบ่กัดบ่าย
ได้ความศรัทธาเพื่อนศรัทธาแห่งหลักเว้ย ไป สู่อิตาลีครับผม
บ้านไง
นี่ครับ มก
ก่อน
มุกหยังเฮ้ยนี่
ขี่ปลา
โอ้
มกหัวปลาโมเมนขี่ปลา
บ่
บ่สมพ่อมี
มีขี่ปลาหัวปลาพร้อมครับ
มกกระเพาะป่า
เอาเอาเห็นแต่อันอันต้มสภาพ
อืม นี่ครับสูตรบาวพุ่มครับ
อันนี้
ห่อห่อ
สูตรหัว
ห่อหมก
สุดเล่งรัดเลยเนี่ย
โอ้
สุดเล่งรัด
เขามาจากได้เขาจากแต่โฮเดมอ
กินเบิดเลย
บ้า อ่ะเพี้ยนเขาสิเขาคิดว่าผักกระจอกมันจะสุกแล้วนะ
เอาเฮ้ยเอาขึ้นมาให้
เดี๋ยวเขาขึ้น โอ้ยดากกันเลยเนาะยับออกดากนี่
อืม นะบอกแค่เป็นสาวเสียผาว่าใส่มาอยู่ใกล้ๆนี่ละ
อืมเอายกขึ้นมากเลยเพี้ยน
อย่าถือมือหนูนะ
ตำแล้ววะ
โคมกับม่องเลยนะ
จ้า ดูนี่ครับเรียบร้อย
อ๋อ
เอาโอเคครับหมกขี่ปลาประเทศนึง
มันจะอย่อยไปเพื่อน
พอแล้วบ่นี่
พอเลยเอาลงเลยไปที่นี่
ถ้าขนาดพักให้เรียนเล่นแลบๆเลย
อันนั้น ย่างเอาบ่น่ะ
บัว
เอามาใส่แม่พอดีมกไปใส่น้ำกันเลย
บ้านอีหยังนี่
เอาหีบมา
ท่านกินบ่
โอ้นี่ครับสูตรบาวเปียที่ตำตำส้วมตำแล้วครับ อืม
โอ้ถ้าส้วมตัน
โอ้
ผมว่า
ทำไงโอ้
โอ้
โอ้ตักเดียเดีย
โอ้ยคือยอกแหงแท้ เดี๋ยวฟงเข้าตานะ
บ่แล้วมันจะทะลุน่ะ
เอาว่าปอบมันเคยกินก้อนมูล
นะ
เพิ่งกินบ่ได้เลยครับมื้อนี้
เบาหวานลงหมดเลยเบาหวานขึ้น
เอา เอาไหม
ทะลุโลก
โอ้เดี๋ยวครับแล้วแล้วแล้วสูตรหอยครับผม เอาหอย
ใส่เบิร์ดรถ
อ๋อ
อือหือเดี๋ยวเบิ่ง
ใส่บักซองสักกะสัน
เบิ่ง <laughs> นี่ครับเบิ่งสูตรส้มตำของบ่าวไปเลยครับสูตรของคนกาฬสินธุ์เองครับผม
ป่าทลายโจร
อืม
อืม
เพิ่นสิม่วนหยังพาด
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เดี๋ยวเราอยู่เห็นว่ากัน
แบ่งแบ่งแบ่งไว้
อืม เอา
โอ้เอาโอ้โอ้
โว้ สักเศร้ายัง
อืม
อืมรู้สึกว่ายี่สิบแล้ว
เออ อืม
ป่าทลายโจรนี่มา
อืม
คุณหิวเหรอกูโหดกว่าหันเนี่ย
โอ้
อ่า
บ่าวหอยหิวแล้วครับ
ครับเบิ่งสภาพศพเลยครับโทรม เนื่องจากทำงานหนัก
วันนี้ไปกุดขุดมันนะฮะ
แล้วมันไปไหน
บ่ทราบคือกัน
ครับ อันนั้นมีอย่างนึง
เอาแต่เครื่องเทศก่อนบ่
ต้องซีมเลยทันทีแล้วครับ
ไม่งั้นเครื่องจมบ่ให้
อืม บ่ <laughs> เพี้ยนเพี้ยน
อยากบอกได้ว่าน้ำตาลอยู่ไหน <laughs> เบบ
เบิบ
อีกหน่อยครับ
อีกหน่อยครับ
หย่ำลงกัน โอ้ยปากขึ้นทางไหนเนาะปากขึ้นเนาะ
อย่าหยองแห้งนะ
มึงมาแบ่งมากินรถเลยได้เหนียว
โอ้มาอยู่ใกล้เพิ่นดอก มันสิฟง
นี่ครับสูตร
ไอ้ตัวเด็
คือมื้อนี้ไปหาหอยขมหอยนะครับไม่ไม่ใหม่คือเราต้องแช่
ทำแล้ว
แช่น้ำให้แต่จริงมันต้องกินไปกินมื้ออื่นแหละครับแต่ว่ามื้อนี้ บ่ไหวครับต้องเฮ็ดมื้อนี้ สูตรทางกาฬสินธุ์ก็คือ หันอยากให้มันคาย ขี้ออกก็คือบ่ต้องใส่น้ำนะครับเด้อ ต้องเอา
โอ้วันจริงล่ะ
พริกพริกแห้งโอ้พริกพริกแห้ง ทุบใส่ครับผม นะครับ